สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
หนูอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่ใน map บ้านบาร์บี้กันอีกเช่นเคยค่ะ แต่ตอนนี้เราแต่งตัวกันเสร็จหรือยังคะอุมี่
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะไปที่ไหนกันดี
เราไป
เขาแต่งตัวเหมือนเราเลย
ทุกคนเราจะไปหาบ้านเรากันนะขโมยมอเตอร์ไซค์ใครก็ไม่ได้อีก
ไหนอุ้มมี่อยู่ไหนตอนนี้เอา
หนูอยู่มอเตอร์ไซค์พี่มาเร็วๆดิ
มอไซค์อยู่ไหนนะหาไม่เจอ มอไซค์ฝั่งไหนอะ
เอ้ามีคนขี่กับหนูแล้วเนี่ยโอ้ไปดีกว่า
อยู่ไหนอุ้มมี่อยู่ไหน
นี่ เอาจริงนะ
นี่หรอเขาขี่ของหนูแล้วหรอ
ใช่เขาขี่ของหนูแล้วพี่มาหาหนูก่อนหนูอยู่ตรงนี้ ดูเล่นชิงช้าอยู่มาหาหนูมา ให้เมื่อไหร่หม่าม้าจะมานะอยากให้หม่าม้ามารับหนูแล้วเนี่ย เป็นคนรวยก็จริงแต่แม่ไม่ยอมมาหาเสียดายเสียดาย
อุ้มมี่พี่มาแล้วนี่ไงขี่ชิงช้าด้วยกัน
ตอนนี้ห้ามเรียกน้องอุ้มมี่นะคะพี่นนท์เขาต้องนอนอุ้ยจะเป็นลูกสาวเอง
อะค่ะตอนนี้เรามีลูกสาวนะคะลูกสาวมาหาแม่จ้ะแม่จะ
แม่จ๋าแม่เอาที่เข็นเด็กมาให้หนูเข็นสิคะแม่
มาจิจ้าลูกอ้าวแม่ขี่ตัวอะไรไปล่ะเนี่ยเอาอุ้มมี่อุ้มมี่อยู่ไหนอุ้มมี่มาสิแม่จะเข็นลูกเองโอ้โหนี่ไงน่ารักมากเลยลูกของแม่ ไปกันดีจ้าไปกันดีจ้าอะไรวะไปกันดีกว่าจ้าลูกเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปอุ๊ยอันนี้อะไรอะ รอบที่แล้วเรามาเรายังไม่มีนะตรงเนี้ยใช่ปะอุ้มมี่
ใช่ค่ะ
โอ้โห ลูก
หนูเอาพิซซ่าเอาดอกไม้
ลูกอย่ากดเยอะ โอ้โหตอนนี้เรามาแล้วอุ้มมี่อุ้มมี่ลงมาเดี๋ยวนี้
อ๋อหนูลงมาแล้วหนูมาแล้วแม่โอ๊ย แม่โอ๊ย แม่จ๋า แม่ทำร้ายลูกตัวเอง
อ้าวลู กตกเหรอลูกเป็นอะไรล่ะจ๊ะอุ้ยลูกมาแล้วลูกมันอยู่ในนี้เร็วอุ้ยลูกรักของแม่เอ้าลูกแม่หาย
หนูจะนอนตรงนี้แม่
อุ้ยลูกแม่ ลูกของแม่จ๊ะอุ้ยโป๊เหรอคะเนี่ย อุ้ยเขาป่าโป๊เหรอ
ชิบหายแล้ว
อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะอุ้ย โอ้โหเธอ
ทุกคน
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเหรอคะเนี่ย
ตายแล้วค่ะคุณแม่
อุ้ยลูกรักของแม่เป็นอะไรเหรอจ๊ะอย่าร้องนะจ๊ะโอ้โหอันนี้เป็นซามูไรเลยนะเนี่ย
แบบหนูค้า ง แบบหนูค้างอีกแล้ว
คนเยอะจังเลยอ่ะอุ้ยมีเด็กหลายคนด้วยแล้วเข้าไปในสนามเด็กเล่นได้ไหมคนนี้เยอะจังเลยมีคนเยอะมากเลยนะแบบเนี้ยเนี่ยโอ้โหดูเด็กคนนี้สิอ้าวลูกฉันเป็นอะไรไปล่ะเนี่ย
แมปมันค้างอ่ะต้องออกแมปใหม่อีกแล้ว
โอ้ตอนนี้แบบน้องอุ้มค้างนะคะน้องอุ้มไปแล้วนะคะเดี๋ยวน้องอุ้มจะกลับมาใหม่อีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราก็เล่นรอน้องอุ้มอยู่ตรงนี้แหละนะคะ โอ้โหเด็กที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเราขอดูเด็กคนนี้ไปก่อนนะคะระหว่างที่รอน้องอุ้มฟื้นคืนชีพนะคะเราก็อยู่ตรงนี้รอไปก่อนนะคะอีกไม่นานน้องอุ้มก็น่าจะมาแล้วเนาะถ้าพี่นุ่นเดาไม่ผิด
ใช่ค่ะรอพี่อุ้มแป๊บนึงนะคะ
โอ้โหฉันกลายเป็นเด็กแทนแล้วเนี่ย อุ้งแงอุ้งแง
พี่แกมันเป็นคนโตก่อนอย่าเพิ่งไปเด็กก่อนนะ
แล้วหนึ่งอ่ะหนูเอาตุ๊กตาไปจ้าป้าเอาตุ๊กตามาฝากจ้าหนู อ่ะหนูโอ้ยน่ารักมากเลย ได้ตุ๊กตาแล้วเหรอลูกรถเข็นไหมลูกมา ป้าจะเข็นเอง เอา เด็กคนนี้นี่ เอาเด็กหายหัว ป้าจะเห็นนะลูกป้าจะเห็นอะไรวะป้าจะเข็นเองลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็วคือรถเข็นคือรถเข็น
ก็จะเห็น อ้าวหนูทำผิด
เอาไปอุ้ยได้ลูกใหม่แล้วโอ้โหลูกของแม่ลูกของแม่น่ารักจังเลยลูกใครไม่รู้ รู้แต่ว่าเอาลูกคนอื่นมา
เร็วมาก
ตายจริง พาลูกไปซูเปอร์มาร์เก็ตลูกกินอะไรไหมจ๊ะซื้อของไหมจ๊ะอุ้ยลูกสีชมพูน่ารักมากเลยลูกเก่าของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย
แม่หนูอยู่นะนี่แม่ แม่ แม่
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากำลังจะรอน้องอุ้มมี่กลับมาหาเรานะคะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไงอุ้มมี่มาสิ
แม่รักแม่ไม่รักหนูแล้วอ่ะแม่เวลาคนอื่น
อุ้มมี่อุ้มมี่อยู่ไหนลูกมาหาแม่เดี๋ยวนี้
อยู่หน้าเวทีค่ะแม่ไม่มาหาหนูก่อน
ไม่มาลูก
หาแม่ไม่เจอเมื่อไรแม่จะอยู่ไหน
อุ้มมี่มาหาแม่ก่อน
แม่หนูอยู่นี่
อ้าวลูกอันนี้ลูกใครเหรอเนี่ย
ทิ้งแม่งเลยแม่ทิ้งปล่อยเลยปล่อยปล่อยอันนี้ปล่อย
ปล่อยแล้วจ้ะอ้าวตายห่าและลูกใครก็ไม่รู้
แม่มาเข็นหนูก่อนมา
ลูกตัวจริงของฉัน
แม่เข็นหนูก่อนมา
เอาขึ้นมาสิลูก โอเค
หนูขึ้นแล้วเนี่ย
ไปลูกของแม่โอ้นี่ไงลูกตัวจริงของฉันนี่แน่ทิ้งแม่งเลย แน่ทิ้งแม่งเลย หัวสักเลยลูกกูโอ้ยตายแล้วลูกฉัน ลูกแม่ลูกแม่กลับมา ส่งหัวใจไปหาลูก
มาครั้งนี้แม่เป็นลูกมา
ลูกฉันอยู่ที่ไหน ไหน ไม่นะปล่อยแม่ลงเดี๋ยวนี้นะจ๊ะลูก
แม่เอาอะไรเอาไว้กับลูก
ลูกปล่อยแม่ลงเดี๋ยวนี้ปล่อยแม่ลง
หนูจะไม่ทนค่ะแม่
ลูกขอร้องละปล่อยแม่ลงเถอะปล่อยแม่ลงเดี๋ยวนี้ปล่อยเดี๋ยวนี้ หัวสักหัวทิ่มแล้ว เอาปล่อยปล่อย ไม่เอา โอ้โห อุ้มมี่รังแกพี่อะ ไม่อยู่แล้วหนีดีกว่า
วิ่งไหนทำอะไรเอาไว้
ไม่เอา
แล้วพี่สาวก็
นี่ฉันจับแกขึ้นเลยดีไหมนี่ เอา
เดี๋ยว
เอ็กซ์มอเล่ทั้งคู่ไม่นะลูก ลูกทำแบบนี้กับแม่ไม่ได้ ลูกกลับมาหาแม่ ทุเรศมากอุ้มแม่ดูนี่ดิดูแม่ดิลูก
หนูไม่อยู่แล้ว
ลูก อุ้มมี่กลับมาหาแม่ลูก
เอ้า ตายหนูรอพี่อยู่นี่มาเร็วๆ
กำลังกระโดดอยู่ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปหาน้องอุ้มมี่รู้สึกว่าจะหลงกับน้องอุ้มมี่อีกแล้วเดี๋ยวจะพาน้องอุ้มมี่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะคะเพราะว่า ดูเหมือนว่าเรายังจะไม่เคยมานะ EP ที่แล้ว อ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปนะคะน้องๆอุ๊ยคนนี้สวยจังชุดนี่แบบบานมากเลยอะแกเนี่ยพี่รออยู่ตรงอะไรเนี่ย
เอ้าไม่หนูไม่มีหน้าพี่
แมคโดนัลล์
ไม่รู้หน้าบ้านดิ
อ๋อสวัสดีค่ะขอแบบ อะไรดีวะเอาอะไรดีเอา
โอ้เฮีย
สปาเกตเอ้ยไม่ใช่สิสปาเกตตี้ไม่มีเราต้องเอา โดนัทค่ะโดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจโอ้ยอย่าร้องอย่าร้องขอร้องติดลิขสิทธิ์มา
ไม่เลยยูจะมีใจ โอ้โหเธอก็ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเราต้องไม่ร้องเพลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ
แม่อยู่ไหนอะหนูมาหาแม่ไม่เจออะ
อยู่แมคโดนัลล์
ฮะ
แมคโดนัลล์
แม่มาหาหนูก่อนไหม
นี่กลายเป็นพนักงานนะอุ๊ย แม่กลายเป็นพนักงานแม็กซ์โดนัลล์ไปแล้ว
แม่ค่ะแม่อย่าลืมลูกสิคะแม่ไม่ลูกแม่จะเป็นพนักงานไม่โยโนมโนมโนอะไรไม่ได้นะคะแม่
มาเร็วสิลูกแม่เป็น
แม่จะเป็นคนจับตัวหนูไปแล้ว
พนักงานแมคโดนัลล์แล้วค่ะรับอะไรดีคะขนมจีบซาลาเปาโอ๊ย
เอ้าหนูกดไม่ได้อะ
ไม่ใช่เอามาขายแฮมเบอร์เกอร์เว้ย
เอาพี่อยู่นู่นโอ้โหหนูต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หนูขอขับมอเตอร์ไซค์ไปหาแม่ก่อน หนูขับมอเตอร์ไซค์ไปหาแม่ตัวเองโอ้โห
โอมี่พี่อยู่นี่
โดนัทยังไม่รู้แล้วมึงอะไรอยู่จัง
โอ้แม่ มาทางนี้ โอ้ยเนาะ
แม่มาแล้ว
ขี่รถมากับใครเนี่ยตัวใหญ่มากเลย
หนูเขาติดมากับหนูอะแม่
แม่ ลูกมาเร็ว ลูกมาขี่นี่มาลูกมา เอา
เอ้าทำไมหนูมาโผล่ที่นี่วะ
ลูกไปไหนอะ
หนูมาโผล่ที่นี่อะที่ทะเล
เอาตายแล้ว ฉันเอาไข่มาอะไรเนี่ย
แม่จะแม่
โห
โอ้ยจะแม่
ลูกไปไหนอะมาหาแม่ก่อน
หนูเกือบจะตกทะเลแล้วแม่เมื่อกี้
รีบมารีบมา
แม่คะหนูมาแล้วค่ะ
อยู่ไหนอะ
โอ้โหแม่ดูคนใส่กัน
โอ้ทำไมลูกตัวเล็กจังเลยอะตัวเล็กมากเลยอะลูกของแม่
ก็หนูเป็นลูกคุณแล้วไง
อุ้ยดูกระโปรงคนนี้แบบยาวมากตอนนี้แม่กลายเป็นพนักงานแมคโดนัลล์แล้ว
แม่ขอบคุณนะแม่คะขอบคุณนะคะที่
อ้าว
ใจหน่อย
โอ้โหอย่ามาเอาฉันไปปล่อยฉันกลายมาอยู่พนักงานแมคโดนัลล์แล้ว
เอา
อุ้ยคุณรับอะไรดีคะฉันเป็นพนักงานแมคโดนัลล์อ้า จะมาจับฉันไปทำไมล่ะเนี่ย
อย่าจับแม่อุ้ยวันนี้เวลาหนูถือรถเข็นหนูชอบมาทิ่มหน้าตรงนี้ตลอดเลยอ่ะ
พนักงานแม็กซ์โดนัล
แม่ค่ะแม่แม่อยู่ไหน
โอ้ยอยู่นี่จ้ะลูก โอ้ยไอ้นี่ก็มาเอาฉันไปจังเลยจ้ะเนี่ย ต่อไปนะคะ เรากำลังจะแต่ว่าตอนนี้น้องอุ้มไปไหนก็ไม่รู้อุ๊ยเราเข้ามาข้างในได้ด้วยอ่ะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
อ้าวแม่เขาเข็นหนูไปแล้วอ่ะ
นี่ไงแฮมเบอร์เกอร์มากมายอุ้ยคนนี้เขาก็เป็นพนักงานเหมือนกัน
แม่ แม่หามาหาหนูก่อนไหม
เอาแม่ลูกแม่อยู่ตรงนี้เห็นไหม เป็นสถานที่ที่เราไม่เคยเห็นเอา
เอาหนูมาทิ้งไว้ตรงนี้
<laughs> เอาลูกแม่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
เอาตาย
ลงมา เอามีหมาด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลย อุ้ยหมาใส่วิกด้วย โอเคค่ะตอนนี้เรากำลังจะ
หนูไปเปลี่ยนชุดแล้ว
พาลูกไปเป็นพนักงานแมคโดนัลด์ลูก
หนูไม่อยากเป็นพนักงานแมคโดนัลด์แล้วค่ะ
โอ้ยลูกวิ่งเร็วมากเลยอ่ะจะไปเปลี่ยนชุดอย่างเดียวเลยอ้าว ฉันจะจับลูกฉันมาเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันนะแม่
อย่า ลูกอย่าปะนานไปด้วยกันเลย <laughs> เอาลูกจะพาแม่แว้นไปไหนอ้า ชน
โอเคพอ
โอ้ยตาย ไม่ไหวเลยลูกเนี่ยลูกจะไปไหนอะลูกมาเป็นพนักงานแมคโดนัลด์กับแม่
หนูไม่อยากเป็นพนักงานแมคโดนัลด์
ลูกแต่งตัวตลอดเลยแต่งตัวทีไร แมปค้างทุกที
แม่อย่ามาว่าลูกนะแม่ความจริงลูกก็เซ็กซี่
โอ้โหลูกกลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว เอาลูกหายอะ เอาลูกอยู่นี่อ้าฉันไม่น่าจะเปลี่ยนชุดโอ้ยอะไรอะเปลี่ยนชุดไปกับลูกเลยอะ
โอ้จะไหม
โอ้ตายแล้วลูกพาเปลี่ยนชุดเฉยเลย โอ้ยอุ้ยใส่ชุดนี้แล้วโคตรเซ็กซี่เลยเบบี
อะไรคะแม่หนูโตเป็นสาวแล้วเนี่ยแม่ไม่เห็นหนูเนี่ย
โอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าพี่เนี่ยเซ็กซี่มากเลย
หนูเซ็กซี่กว่า
ไป อยู่ตอนนี้ฉันไม่มีลูกแล้วจ้ะฉันกลายเป็นวัยรุ่นแล้วจ้ะ จะบอกเลยฉันไม่มีลูกฉันจะไปหาผัวใหม่
ฉันก็ไม่มีพี่
ฉันจะไปหาผัวใหม่
แม่คะแม่ไปไหนหรอคะเนี่ยหนูโตเป็นสาวแล้วเนี่ย
แม่อยู่ในผับแล้วจ้ะลูกเน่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  ออกไปสิแกฉันจะร้องเพลงออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป
หนูไม่อยู่กับแม่แล้วค่ะแม่เร็วมาก
ฉั นตก นี่บอกเลยว่าออกไปไม้นี้เป็นของฉันออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
โอ้
ไม้นี้เป็นของฉัน จะร้องเพลงเนี่ยถ้าพวกแกไม่อยากออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าออกไปอ่ะ
โอ้ยแม่จะทำร้ายหนูทำไม
เอ้ยออกไปฉันจะเป็นฉันจะร้องเพลงนี่มันไมค์ของฉันนะ ซาลาเฮโย
ซาลาเฮโย
เฮ โย ซาลาเฮโย
ซาลาเฮ โย ซาลาเฮโย
ลูก โอ้ยไม่ใช่สิเธอไม่ใช่ลูกของฉันอีกต่อไปตอนนี้ฉันกลายเป็นโสดแล้ว แล้วฉันกำลังจะไปหาผัวใหม่
ได้ค่ะ
<laughs> บอกไว้ก่อนเลยนะ อุ้ยมีสระน้ำด้วยเหรอจ๊ะ ลูกแม่มาทางนี้แล้วอ๋อไม่ใช่แล้วลูกลืม
เธอ ไม่ต้องเรียกฉันว่าลูกเลยอีแม่เร็ว
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวโดนตบเลย แม่เอ้ยลูกอยู่ไหนอะ
อย่าเรียกว่าลูกสิแม่แม่ไม่รักหนูแล้วไม่ใช่หรอ
น้องอุมี่มาแล้วอุมี่อุมี่อยู่ไหนวะ ไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า เป็นเด็กแหละ
เอามาทีนี้เธอเป็นเด็กแล้วหรอ
ไม่ยังไม่เป็นค่ะ เป็นคนโสดแล้วก็เป็นคนสวย
คนนี้เป็นเด็กให้หนูหน่อยนะหนูขอร้อง
เราจะทำอะไร
หนูอยากเห็นผู้นี้ไปที่
เอาก็มาเข็นสิ ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย อุ้ยสวยมากเลยอะตอนนี้กลายเป็น
ไหนเธออยู่ไหน
อยู่นี่ อุ้มมี่
ผู้นี้ต้องแปลงร่างเป็นเด็กแล้วใส่ชุดอนุบาลก่อน
ไม่เอาพี่ใส่เบี้ยววันนี้แหละ ไปเข็นเลย โอเค ไป โอ้โห แม่จะพาลูกไปไหนล่ะคะอาจจะพากระโดดไปไหนเนี่ย
ตาย
โอ้ติดค่ะ
เดี๋ยวแม่จะพาหนูไปสวนแล้วหนูเป็นเด็กนะ
นี่ น้องอุ้มมี่ น้องอุ้มมี่
เอา
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมี่ติด ติดหนักมากเลยตอนนี้โอ้ย
ตอนนั้นไม่รู้แหละเมื่อ
อุ้มมี่ไปไหนอะอ้าว มีทั้งของแล้วก็มีทั้งนี่แล้วก็มี
เอาเป็นเด็ก
ตาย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 
ไม่ได้เหรอที่ไม่ได้ยังเข็นหนูไปเลยเมื่อกี้
ตาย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 
โอ้ ย
ตาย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ตายหน้าทิมหน้าทิมอ่ะ อุ้ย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 มี่ไม่ไหวแล้วจ้ะตอนนี้หน้าทิมหน้า โอ้โหมั่วมาก
หัวใจแย่กันเป็นสึก
ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้วว่าฉันจะอุ้มแกเย่เชโยอุ้มลูกได้แล้วอย่านี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อย่า อะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ไอตอนนี้เราจะ bye bye น้องๆกันแล้วนะจ๊ะหมดเวลาแล้ว โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายค่ะทุกคน
นี่แน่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 จัดการเลย